はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมและในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องแคมเปญต่างๆ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยกเลิกในโลก pso2 หลังจากที่ตัวเกม New Genesis มีการเปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็สำหรับตัวเกม pso2 New Genesis นั้น จะมีการอัปเดตให้ได้เล่นกันในเดือนมิถุนายน 2021 นี้แล้ว ก็เลยมีประกาศเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การยกเลิกเกี่ยวกับแคมเปญต่างๆ ที่อยู่ในโลก pso2 ออกมา ในคลิปนี้ก็เลยจะมาสรุปเรื่องเหล่านี้กันนะครับก็มาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงบนเครื่อง PlayStation 4 ก็สำหรับใครที่เล่นตัวเกม pso2 เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นผ่านเครื่อง PlayStation 4 หรือไม่ก็จะเป็น PlayStation 5 นั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ ก่อนอื่นเลยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับชื่อเกมนะครับ ชื่อเกมจะมีการเปลี่ยนจาก Phantasy Star Online 2 จะเปลี่ยนเป็น Phantasy Star Online 2 New Genesis แทน แล้วก็สำหรับใครที่มีตัวเกมบน PlayStation อยู่แล้ว ก็จะมีการอัปเดตให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่าตัวเกม pso2 นั้นจะถูกจัดไปเป็น DLC แทนนะครับ หรือก็คือใครที่ต้องการจะเล่นตัวโลก pso2 บนเครื่อง PlayStation นั้น จะเป็นต้องทำการดาวน์โหลดเพิ่มเติม แล้วก็ต้องดาวน์โหลดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นข้อเสียหน่อยสำหรับคนที่เล่นบนเครื่อง PlayStation นะ ต่อไปเรื่องที่ 2 ก็จะเป็นการยกเลิก login bonus ของ pso2 เมื่อตัวเกม New Genesis มีการเปิดให้บริการแล้ว ไอเทมที่แจกตอนล็อกอินของ pso2 นั้นจะถูกยกเลิกออกไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะไปอยู่ในโลกของ New Genesis แทน แล้วก็ไอเทมที่เรายังคงได้รับเหมือนเดิมในโลกของ New Genesis นั้นก็จะมีเป็นตัวบัตร Salon Free Pass แต้ม Star Gem แล้วก็บัตร Color Change Pass นะครับ ซึ่งตัวบัตร Color Change Pass นั้นจะมีการปรับเปลี่ยนไปเป็น N Color Change Pass หรือก็คือบัตรที่เราสามารถเปลี่ยนสีชุดแบบใหม่ของโลก New Genesis ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Global นั้นจะมีการเพิ่มไอเทมของรางวัลสำหรับการล็อกอินครั้งแรกในแต่ละแพลตฟอร์มดังนี้นะครับ โดยของรางวัลนั้นก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับคาร์บพังอาวุธเอยท่า emote แล้วก็จะเป็น N Half Scrap Door ซึ่งไอเทมเหล่านี้นะครับจะเป็นไอเทมที่เราสามารถได้รับได้ในการล็อกอินครั้งแรกในแต่ละแพลตฟอร์มนะ หมายความว่าถ้าหากใครที่อยากได้ไอเทมทั้งหมดเหล่านี้ ก็จะเป็นต้องไปล็อกอินให้ครบทุกแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะมีเป็น Xbox One Microsoft Store Steam แล้วก็ Epic Game ด้วย ต่อไปเรื่องที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการปรับไอเทมใน ARKS Mission เมื่อตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการแล้ว ไอเทมจากการทำ ARKS Mission สำเร็จนั้นจะเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็จะเพิ่มไอเทมดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีเป็นไตบูท 100% Enhancement Success Rate 50% Augmentation Aid 30%แล้วก็แรมแรกกินเดอร์นะครับ ซึ่งจากการประกาศนี้เนี่ยทำให้เรารู้แล้วว่าตัว ARKS Mission นั้นมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะไม่มีไอเทมพิเศษอะไรแล้ว แล้วก็เพิ่มไอเทมเหล่านี้เข้ามาแทนที่นะครับ ถัดมาเรื่องที่ 4 นะครับ จะเป็นการปรับไอเทมที่ได้รับจากกล่อง Special Gift เมื่อตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการแล้ว ไอเทมที่เราได้รับจากกล่อง Special Gift ที่ได้จากการเล่น Osusume Quest หรือก็คือได้ Command Quest ได้ rank A เป็นต้นไปนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ อย่างแรกเลยก็คือจะมีการเพิ่มโอกาสได้รับ bonus key โตเกียว Silver โตเกียวโกแล้วก็ Rappy F ให้มากขึ้นนะครับกุญแจสามอันนี้จะมีโอกาสได้รับเพิ่มมากขึ้นจากการที่เราเปิดตัวกล่อง Special Gift ถัดมาอย่างที่ 2 จะเป็นการยกเลิกไอเทม bonus key มากสึ Silver แล้วก็มากสึโกนะครับ แล้วก็คือจากนี้ไปเนี่ยตัวไอเทมกุญแจมากสึทั้งสีเงินกับสีทอง จะไม่มีโอกาสได้รับในตัวกล่อง Special Gift กันแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายอย่างที่ 3 อันนี้เป็นเฉพาะฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มไอเทม bonus key โตเกียว Rainbow เข้ามาในกล่อง Special Gift นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะหาตัวโตเกียวสีรุ้งเนี่ย ก็สามารถหาจากการทำเรื่องเกี่ยวกับ Osusume Quest แล้วก็เปิดตัวกล่อง Special Gift กันได้แล้วนะครับ ถัดมาเรื่องที่ 5 ก็จะเป็นการยกเลิกร้านค้า Fresh Find Shop แล้วก็เพิ่มร้านค้า Treasure Shop เข้ามาแทนนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเฉพาะของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global เท่านั้นนะสำหรับฝั่งญี่ปุ่นจะไม่มีเรื่องนี้นะครับ ก็คือมีการยกเลิกร้านค้า Fresh Find Shop ออกจากตัวเกมไปเลย แล้วก็จะเพิ่มร้านค้า Treasure Shop เข้ามาแทนนะครับ โดยร้านค้า Treasure Shop เนี่ยจะอยู่กับ NPC ชิโรนะบริเวณ gate area นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเหมือนกับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะตอนนี้เลย ต่อไปเรื่องที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ pso2 Day กันบ้างนะครับ เมื่อตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการแล้ว วัน pso2 Day จะมีการเปลี่ยนแปลงไปดังนี้นะครับ ก็เริ่มจากตัวบูธก่อนกันละกัน ในเรื่องของบูธก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเป็นดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือจะเป็นแต้มฟันบวก 100% EXP บวก 200% และ drop บวก 200% Gathering Fever บวก 100% และ Enemy ก็จะมีตัว Ark Rappy เหมือนเดิม แล้วก็การตีบวกของจะเพิ่มขึ้นบวก 10%การทำ orb บวกเพิ่มขึ้น 15%แล้วก็การตีบวกอาวุธ NT จะเพิ่ม EXP ให้อีก 15%นะครับ อันนี้คือ boost ในวัน pso2 Day ต่อจากนี้ไป แล้วก็สิ่งที่จะมีการยกเลิกออกไปจากวัน pso2 Day จากของเดิมนะครับ ก็คือจะเป็นการขาย pso2 Day Donut การแจกไอเทมพิเศษสำหรับคนที่มีพรีเมียม login stamp บวก1 bonus key โตเกียวโก แล้วก็ SG 22 ticket จำนวน 2 ใบนะครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จะมีการยกเลิกออกไป แต่ว่าสำหรับตัวบัตร SG นั้นจะย้ายไปอยู่ที่ของรางวัลในวัน pso2 Day ของตัว New Genesis แทนนะครับ ซึ่งสำหรับวัน pso2 Day เนี่ย มันจะเป็นในวันที่ 2 กับวันที่ 22 ของแต่ละเดือนนะ แต่ว่าวันที่ 22 นั้นจะเป็นเฉพาะคนที่มีพรีเมียมเท่านั้นถึงจะได้รับสิทธิ์เหล่านี้นะครับ ส่วนรายละเอียดของ pso2 Day ของฝั่ง New Genesis เนี่ยจะมีประกาศอีกครั้งหนึ่งในภายหลังนะครับ ถัดมาเรื่องที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Event Lobby แล้วก็ Limited Time Enemy นะครับ เมื่อตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการแล้ว Lobby ประจำเทศกาลกับ monster จำกัดช่วงเวลาของ pso2 นั้น จะมีการอัปเดตตามตารางนี้เลยนะครับ ส่วนเวลาการอัปเดตนั้นจะเป็นทุกวันที่ 1 ของแต่ละเดือนนะ ส่วนเดือน 6 ที่จะมีการแบ่งเป็นครึ่งแรกกับครึ่งหลังนั้น ก็คือจะมีการแบ่งเป็นวันที่1ถึง15สำหรับครึ่งแรก แล้วก็วันที่ 16ถึง30สำหรับครึ่งหลังนะครับ ต่อไปเรื่องที่ 8 ก็จะเป็นเรื่องของ Emergency Quest หรือก็คือ Urgent Quest นะครับ เมื่อตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการแล้ว จะยกเลิกการแจ้งตาราง Emergency Quest ทั้งหมดของ pso2 ออกไปนะครับ หรือก็คือจากนี้ไปเนี่ย ตัวเกม pso2 ก็จะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับตาราง Emergency Quest แล้ว แล้วก็ Emergency Quest ต่อจากนี้ไปก็จะเกิดขึ้นแบบสุ่มเท่านั้นเลยนะครับ นอกจากนี้ตัว Quest ของบอสร่างแห่งความมืดเวอร์ชันยากสุดนั้น หรือก็คือตัว Twisted with Hatred จะถูกปรับให้เกิดขึ้นแบบสุ่มในภายหลังด้วยเช่นกันนะครับ ส่วน Emergency Quest ของโลก New Genesis นั้น ก็จะไม่มีการแจ้งล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ ยกเว้นโอกาสพิเศษนะ ถ้าหากว่ามีโอกาสพิเศษอย่างเช่นกิจกรรมอะไรแบบนี้ ถึงจะมีการประกาศให้ทราบล่วงหน้าสำหรับ Emergency Quest ของโลก New Genesis นะครับ ถัดมาเรื่องที่ 9 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Returning Player นะครับ เมื่อตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการแล้ว จะมีการยกเลิกระบบ Returning Player ออกไป ซึ่งจะเป็นระบบที่เป็นการต้อนรับผู้เล่นที่หายไปนานเนี่ยกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าใครที่ไม่ได้ล็อกอินในเกมเนี่ยเกิน 30 วัน แล้วกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งก็จะได้รับระบบนี้ไปช่วยนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่เป็นการยกเลิกก็คือ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบสอบถามเล็กๆน้อยๆ มีเรื่องของ unit 12 ดาว ซีรีส์ Stellar War buff Returning Player Bonus ที่จะมีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับไตบูทบวก 50% แล้วก็การได้รับไอเทมเพิ่มจากตัวกล่อง Special Gift นะครับ สุดท้ายก็คือจะเป็นไอคอน Returning Player ที่เป็นสัญลักษณ์ไอคอนดอกไม้สีเหลืองนั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะมีการถูกยกเลิกออกไปหลังจากที่ตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการกันแล้วนะครับ ต่อไปเรื่องที่ 10 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของระบบ Friend Referral เมื่อตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการแล้ว ก็จะมีการยกเลิกระบบ Friend Referral ออกไปนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่มันเป็นการเชิญเพื่อนนั่นแหละ ก็คือถ้าหากว่าเราทำการกรอกเรื่องเกี่ยวกับหมายเลข RID ของผู้เล่นคนอื่น ตอนที่เราเข้าเกมครั้งแรกเนี่ย แล้วก็สามารถทำเงื่อนไขได้ จะได้รับไอเทมกันไปทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ ซึ่งไอเทมที่ว่าเนี่ยก็คือจะมีตัวเหรียญ Arc Blade Blue แล้วก็ Arc Blade White นะครับ ซึ่ง Arc Blade Blue หรือเหรียญสีน้ำเงินเนี่ยจะมีทั้ง 2 เซิร์ฟเวอร์เลย แต่ว่าสำหรับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global นั้นจะมีการเพิ่มตัวเหรียญสีขาวเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญทั้ง 2 เหรียญนี้จะไม่สามารถรับได้อีกต่อไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าระบบนี้จะมีการยกเลิกออกไปแล้ว แล้วก็สำหรับผู้เล่นที่ยังมีตัวเหรียญ Arc Blade Blue หรือว่า Arc Blade White อยู่เนี่ย ก็ยังสามารถนำไปแลกที่ร้านค้า Blade Exchange Shop ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ถัดมาเรื่องที่ 11 ก็จะเป็นเรื่องของ Gender Setting กันบ้างนะครับ เมื่อตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการ ชื่อที่เกี่ยวข้องกับเพศของ pso2 จะถูกปรับให้เข้ากับ New Genesis ดังนี้นะครับ เริ่มจากชื่อของเพศนั้นจะเปลี่ยนชื่อไปเป็น Motion Base Type ชื่อของเพศชายจะปรับเปลี่ยนไปเป็น Type ที่ 1 แล้วก็เพศหญิงจะเปลี่ยนเป็น Type ที่ 2 แทนนะครับ ซึ่งการที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนเรื่องของ Motion Base Type นั้น จะสามารถทำการปรับได้ที่ซาลอนเหมือนเดิมเลยนะครับ จะอยู่ในหัวข้อ Change Motion Base Type ต่อไปเรื่องที่ 12 ก็จะเป็นเรื่องของ Boost Event ซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้าย แล้วก็มีเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ เมื่อตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการแล้ว กิจกรรม boost จะมีการเปลี่ยนแปลงไปดังนี้ เริ่มจากกิจกรรม boost ทำของทุกวันอังคาร แล้วก็ทุกวันที่ 1 นั้นจะถูกยกเลิกออกไปแล้วนะครับ ก็คือในทุกวันอังคารของแต่ละสัปดาห์ แล้วก็ทุกวันที่ 1 ของแต่ละเดือนนั้น มันจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การทำ orb ประมาณสัก 5%ให้กับ orb แต่ละชุดนะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีการถูกยกเลิกออกไป แล้วก็สำหรับ boost ของตัว Advanced Quest กับ Challenge Quest ก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ Advanced Quest เนี่ยทั้งหมดนั้นจะมีการเพิ่ม EXP ให้ 100%ส่วน Challenge Quest จะมีการเพิ่มแต้ม Challenge Mile ให้ 50%แล้วก็จะมีการ boost สลับกันไปในแต่ละสัปดาห์นะ ซึ่งตัว Challenge Quest นั้นจะมีการ boost อยู่ 2 ตัวก็คือเป็น Challenge Quest Mission Start กับ Mission Decision นะครับ คือ 2 ตัวเนี่ยจะมีการเพิ่มแต้ม Challenge Mile 50%สลับกันไปในแต่ละสัปดาห์หลังจากที่ตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการแล้วนะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นเนื้อหาแคมเปญต่างๆ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยกเลิกในโลก pso2 หลังจากที่ตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ประกาศมาเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2021 และถ้าหลังจากนี้หรือว่าวันจริงมีการเปลี่ยนแปลงอีกก็จะมาอัปเดตข้อมูลกันต่อไปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ และพบกันใหม่ครับมาตาเน